อ่าเป็นไงบ้างบิวผลงาน
ก็รู้สึก
ประสบการณ์ได้อะไรบ้าง
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้อ่าได้ไปแข่ง Olympics ก็ถือว่าได้เจอเอ่อคนที่เก่งกว่าเราเยอะมากนักกีฬาชั้นนำของโลกได้เจอพวกไอดอลผมด้วยอะไรเงี้ยครับในปัจจุบันก็ถือว่าดีใจมากครับ
ครับ ครับแล้วเป็นไงฮะอยู่ตรงนั้น อยู่ตอนวิ่งเป็นไงบ้างรู้สึก
ก็ก่อนลงสนามก็อ่าก็ขาสั่นนิดหน่อยนะเพราะว่ามันก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าได้ลงสนามไปก็ feel เหมือนเอ่อที่เอเชียนเกมแต่ว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเอเชียนเกมเพราะว่าคู่ต่อสู้เรามันระดับโลก top โลกกันทุกคนเลยครับก็ตื่นเต้นกว่าปกติครับ
อ่าแล้วเป็นไงตอนตอนออกสตาร์ทมีตื่นเต้นอะไรบ้างออกสตาร์ทดีไหม
สตาร์ทถือว่าถือว่าผมโอเคกับการออกสตาร์ทครั้งนี้มากเลยเพราะว่าอ่าตัวเองรู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นฟังเสียงมี reaction time ที่ดีมากขึ้นแล้วก็มีแรงอ่าถีบบล็อกหรืออะไรเงี้ยพอสู้เขาได้ครับผม
ครับแล้วคิดว่าข้างหน้าเป็นไงฮะเราตักตวงประสบการณ์เป็นไงบ้าง
ก็ประสบการณ์นี้ก็ถือว่าได้บทเรียนมาเยอะมากครับก็ผมได้รู้เทคนิคต่างๆอะไรของนักกีฬาชั้นนำของโลกเพื่อมาปรับปรุงตัวเองให้แบบเก่งแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ
ครับเอาฝากไปถึงคนไทยหน่อยครับที่รอคอยเชียร์เรา
ก็ อยากจะขอบคุณคนไทยทุกคนครับที่คอยเชียร์ผมครับผมก็พยายามอ่าทำให้ที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมมากๆครับก็อยากจะอ่าฝากแฟนกีฬาชาวทุกคนครับฝากเชียร์ผมต่อไปด้วยครับเพราะว่ายังมีรายการอ่าเยาวชนชิงแชมป์โลกในเดือนนี้นะครับวันที่ เอ่อยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมนี้ครับก็ฝากเชียร์ผมด้วยครับผม
โอเคน้อง